คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาองค์พระยาเวห์ พระเจ้าทรงเป็นผู้พิพากษาที่ชอบธรรม และเป็นผู้ประทานคำพิพากษาทุกวัน ถ้ามนุษย์คนใดไม่กลับใจ พระองค์จะทรงลับคมดาบของพระองค์ พระองค์ทรงกงธนูเตรียมพร้อมไว้ พระองค์ทรงเตรียมอาวุธอันร้ายแรง ทรงกระทำให้ลูกธนูของพระองค์เป็นศรเพลิง ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าของบรรดาข้าพระองค์หลาย พระนามของพระองค์สูงส่งยิ่งนักทั่วทั้งแผ่นดินโลก พระองค์ผู้ซึ่งพระสิริของพระองค์ในฟ้าสวรรค์ได้รับคำแซ่ซ้องสาธุการ พระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า มนุษย์เป็นผู้ใดเล่า ซึ่งพระองค์ทรงระลึกถึงเขา และบุตรของมนุษย์เป็นใครเล่า ซึ่งพระองค์ทรงเยี่ยมเขา ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงดูแลและเลี้ยงดูข้าพระองค์หลาย ทั้งทางฝ่ายร่างกายและทางฝ่ายจิตวิญญาณ ขอบคุณพระองค์ที่ทรงตรัสคำสัญญาแก่ข้าพระองค์หลายไว้ว่า เรารู้แผนงานที่มีไว้สำหรับเจ้า เป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทุกขภาพ เพื่อจะให้อนาคตและความหวังใจแก่เจ้าพระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้า เสียงร้องกล่าวโทษเมืองต่างๆทั่วโลกในเวลานี้นั้นดังเหลือเกิน และบาปของบรรดาประชาชาติก็หนักมากขึ้น พระองค์จึงทรงตีสอนด้วยภัยพิบัติต่างๆและด้วยโรคระบาด แต่ผู้คนมากมายก็ยังมีใจแข็งกระด้าง ไม่ยอมกลับใจใหม่ ยังคงทำบาปซ้อนบาปไม่เว้นในแต่ละวัน อีกทั้งประชากรของพระองค์ก็ยังนำเครื่องถวายอนิจจัง และเครื่องบูชาอันเป็นสิ่งที่น่าเกลียดน่าชังมามอบถวายต่อพระองค์ ทั้งวันเทศกาลข้างขึ้น วันสะบาโต และการเรียกประชุม พระองค์ทนต่อความบาปชั่วและการประชุมตามพิธีไม่ได้อีก ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิด จึงขอถ่อมใจลง สารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิด ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัย และขอทรงระงับพระพิโรธของพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้า ก่อนที่ข้าพงหลายจะล่วงหลับไปตามวาระของแต่ละคน ขอพระองค์ทรงเร้าใจพี่น้องคริสเตียนไทยทั่วโลก ที่จะตอบสนองต่อพระบัญชาของพระเยซูคริสต์ ขอให้ต่างคนต่างมอบถวายตัว เป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตบริสุทธิ์แด่พระองค์ทุกๆวัน โอ้ข้าแต่พระเจ้า ขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเจิมปากและใจของข้าพงหลาย เพื่อทุกๆคนจะประกาศพระวจนะด้วยใจที่กล้าหาญ ขอพระองค์ทรงรับรองทุกๆคำพยาน และทุกๆคำสอน เมื่อข้าพงหลายได้พูดออกไปตามพระบัตรตรัสสั่งของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า ขอให้ทุกๆคนที่ได้ยินได้ฟังรู้สึกแปลกปราบใจ เหมือนยิว สามพัน คนที่กลับใจใหม่ เมื่อได้ฟังคำเทศนาของเปโตรในวันนั้น และขอให้มีหมายสำคัญเกิดขึ้น มีคนหายโรคอย่างอัศจรรย์ มีคนเปิดใจต้อนรับพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยรอด เพิ่มมากขึ้นทุกๆวันด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน